เยี่ยว รดหัวปอบ ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ช่วงเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกาของทุกปี ที่บ้านฉันจะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งถือเป็นแหล่งรายได้หลักของคนในหมู่บ้านในช่วงนี้ ชาวบ้านกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกที่จะออกไปรับจ้างทำไร่ทำสวน โดยบางคนก็รับเงินค่าจ้างเมื่อสิ้นวัน หรือบางคนก็เลือกที่จะรับทุกสิ้นเดือน ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะมีภาระหน้าที่แตกต่างกันออกไป ไอ้คำปันตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงที่ทำมาแล้วหลายปี กลับมาอยู่บ้าน เพราะพ่อกับแม่ขอร้องให้กลับมาดูแลสวน อันมีเนื้อที่ หกสิบ ไร่ เนื่องจากทั้งสองท่านค่อนข้างชรามากแล้ว ไอ้คำปันก็ออกแดดตากลมทุกวัน เพื่อทำงานในฐานะเกษตรกร และพ่อก็บอกให้ออกไปรับจ้างบ้านนั้นบ้านนี้ เก็บเกี่ยวพืชผลก่อน ในช่วงที่ไร่ข้าวโพดบ้านของเขายังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เพื่อที่จะได้เรียนรู้งานไปในตัว ไอ้คำปันก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด เพราะสิ่งที่พ่อคิดนั้นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับที่เขาตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้าแล้ว เพราะอาชีพเกษตรกรนี้เราต้องเข้าใจเนื้องานเสียก่อน ไอ้จะเอาเงินมาลงทุนจ้างคนอื่นทำทุกอย่างก็ได้ แต่กำไรที่ได้จากการขายผลผลิตนั้นจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะนอกจากค่าปุ๋ยค่ายาแล้ว จะต้องเจียดกำไรอันนิดหน่อยไปเป็นค่าจ้างคนงานอีก เรียกว่าไม่คุ้มเลย ทำไปก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง วันนี้เองจะไปของใครอะลูก อ๋อ วันนี้ไปสวนของลุงพลครับพ่อ ท้ายหมู่บ้านกกอกนู่นละ โอ้ทั้งชื่อบ้านชื่อคนมันดูคุ้นๆยังไงพี่ก่อนพี่ก่อนเนาะ ก็ลุงพลไงพ่อ พ่อจำลุงพลไม่ได้เหรอ เฮ้ย ฉันว่าแล้วพ่อต้องรู้จัก ใครวะ ตั้งแต่ชื่อบ้านกกอกแล้วพ่อไม่คุ้นเลยเหรอ อ๋อไอ้ที่อ้วนๆใช่ไหม ผอมดิพ่อ ถนัดซ้าย ถนัดขวาดิ หน้าตามีหนวดมีเขาโอ้หน้าเกลี้ยงเลยไม่มีหนวด ไป มึงไปซะ ไป ไปไหนก็ไป ออกไปจากบ้านกูไป เขาตอบขณะที่เตรียมห่อข้าว ซึ่งแม่ทำให้ไปกินตอนกลางวัน ใส่ถุงย่าม วันนี้เขาต้องไปรับจ้างตัดข้าวโพดที่สวนของลุงพล แต่คนแถบนั้นจะเรียกแกว่า ลุงแอม ตามชื่อลูกสาวคนโตของแก เมื่อเตรียมข้าวของเรียบร้อย เขาก็ออกเดินเท้าไปที่หมู่บ้านกกอกทันที ใช้เวลาเดินเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง เขาก็มองเห็นคนงานกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานไปก่อนหน้าแล้ว เอ็งนี่ก็เก่งเหมือนกันแน่คำปันไปทำงานกรุงเทพมาตั้งหลายปีไม่คิดเลยว่าจะออกแดดมาทำงานหนักแบบนี้ไหว สู้งานคัก ลุงบุญมีหนึ่งในคนงานที่มาตัดข้าวโพดเอ่ยชมพวกเขาขณะล้อมวงกินข้าวกลางวันใต้ต้นร่มไม้ใหญ่กับไอ้นนท์ที่เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันไอ้นนท์ก็เป็นอีกคนที่ลาออกจากงานในกรุงเทพกลับมาดูเรื่องสวนไร่นาที่บ้านเมื่อได้ยินแบบนั้นไอ้คำปันกับไอ้นนท์ก็ได้เพียงแค่ยิ้มออกมาเท่านั้นและด้วยความที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นมีอายุไล่เลี่ยกันจึงสนิทกันค่อนข้างเร็ว ในทุกงานรับจ้างพวกเขาก็มักจะไปด้วยกันเสมอ พอกินข้าวกลางวันเสร็จพวกเขาก็นอนพักกันตามประสารอเวลาลงงานอีกครั้งในเวลาบ่ายโมงครึ่ง เฮ้ยคำปัน พากูไปบีบคอไอ้ใบ้หน่อยวะ อะไรของมึงวะบีบคอไอ้ใบ้ คำปันลืมตาทำท่าทีสงสัยไอ้นนท์เอ่ยปากชวนไปเป็นเพื่อนทำธุระด้วยว่าเขตเขาของลุงแอมนั้นติดกับตีนเขาลูกใหญ่ไอ้นนท์จึงไม่กล้าที่จะไปปลดทุกข์คนเดียวเหมือนทุกครั้ง แล้วทั้งสองก็เดินไปยังป่าทึบท้ายสวนชาวบ้านชาวสวนแถวนี้การปลดทุกข์ในป่าในเขานั้นเป็นเรื่องปกติเพราะที่นี่จะไม่มีห้องน้ำห้องท่าเพียงแต่ทุกครั้งที่จะขับถ่ายไม่ว่าหนักหรือเบาจะต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน มันทั้งสองจึงเดินเข้าไปในป่าลึกพอสมควร ทั้งสองแยกย้ายกันไปทำธุระคนละมุมแต่ไม่ได้ไกลกันมากนักแค่พอให้มองไม่เห็นกันแต่ยังได้ยินเสียงเรียกของกันและกันเท่านั้นไอ้คำปันทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เดินออกมารอไอ้นนท์ตรงทางเข้าแต่รอพักใหญ่ ก็ไร้วี่แววของไอ้เพื่อนชายมันจึงได้ร้องเรียกออกไป ไอ้นนท์ ไอ้นนท์มึงเสร็จยังวะ มึงขี้หรือเยี่ยววะเนี่ยนานชิบหายเลยกูรอมึงนานแล้วเนี่ยไอ้นนท์แถวนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลยเร็วๆดิวะเร็วๆดิไอ้สัตว์เปียวก็เปียว ร้องเรียกกันอยู่สองสามครั้งก็ยังเงียบก็เริ่มใจคอไม่ดี เหลียวมองไปทั่วบริเวณแล้วก็ฉุดใจ นึกถึงสิ่งที่ลืมนึกขึ้นตอนเดินเข้ามาเพราะในป่ามีทั้งงูสัตว์มีพิษอันตรายฆ่าผู้คนไปมากนักเมื่อนึกขึ้นได้ก็ใจหายว่าเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของไอ้นนท์ขึ้นมาจับจิตไอ้คำปัน ร้องเรียกพร้อมกับก้าวไปยังทิศทางที่ไอ้นนท์แยกกับเขาเมื่อครู่นี้สายตาก็คอยสอดส่องมองหาทั้งคนและสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ แล้วก็ต้องตกใจจนร้องเสียขวัญ เพราะจู่ๆไอ้นนท์ก็โผล่พรวดออกมาจากข้างต้นไม้ใหญ่ในระยะประชิด เฮ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยกูตกใจหมดเฮ้ยกูเรียกมึงตั้งนานแล้วมึงไม่ออกมาว่าไม่ส่งเสียงอะไรเลย ทีหลังอย่าเล่นแบบนี้อีกนะเหนียวแม่งเลย เขาตะโกนด่าด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวเล็กน้อยไอ้นนท์ไม่ตอบเพียงแต่พ่นลมปากออกมาพรืดหนึ่งเป็นเชิงหัวเราะเยาะ ไอ้คำปันถอนหายใจและคว้ามือของมันเตรียมจะเดินกลับแต่แล้วต้องหยุดชะงักเพราะไอ้นนท์ขืนไว้ไม่ยอมเดินตามมาไอ้คำปันหันไปมองก็ต้องรู้สึกขนลุกอีกครั้งเมื่อเห็นว่าไอ้นนท์มองหน้าเขาด้วยสายตาที่น่ากลัว มันยิ้มกว้างสายตาแข็งกร้าว มันจึงรีบถอยห่าง ความรู้สึกข้างใน มันบอกว่าไอ้นนท์มีปฏิกิริยาที่แปลกไปจากเดิม ไอ้นนท์ยืนยิ้มมองเขาอยู่สักพัก ก่อนจะพูดเสียงเรียบออกมาว่า ไป ไปกันเถอะ แล้วไอ้นนท์ก็เดินผ่านหน้าไปช้าๆวูบหนึ่ง ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากตัวของไอ้นนท์แต่ก็เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นไอ้คำปันเดินตามหลังไอ้นนท์คอยสังเกตท่าทีแปลกๆท่าทางในการเดินของมันแปลกไปอย่างมากมันแข็งทื่อเหมือนหุ่นยนต์ความหวาดหวั่นสั่นกลัวเริ่มเข้ามาเกาะกินในใจอย่างไม่รู้สาเหตุเดินไปสักพักไอ้นนท์ก็หยุดแล้วหันมามองอย่างช้าๆกลัวงั้นเหรอ <laughs> พูดเสร็จไอ้นนท์ก็หันกลับไป เดินตรงเข้าที่ซึ่งที่พักที่คนงานยังคงพักผ่อนกันอยู่โดยไม่พูดอะไรอีกพอไปถึงตรงที่ยังสำรับกับข้าวที่ยังกินกันอยู่เมื่อครู่ยังไม่ได้เก็บไอ้นนท์ก็นั่งยองๆเอาจานข้าวขึ้นมาเลียแผลบๆอย่างหิวกระหายไอ้คำปันที่เห็นอากับกิริยาแปลกๆนั้นก็ร้องเรียก เฮ้ยไอ้นนท์มึงเป็นอะไรวะ ไอ้นนท์หันกลับมาทำตาขวางใส่ทันที แล้วก็ก้มหน้าก้มตาเลียจานข้าวต่อไป ครู่เดียวก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาไอ้คำปันก็หันไปมองก็เห็นว่าเป็นเด็กจากร้านค้าของชำในหมู่บ้าน หลังรถมีถุงใส่เนื้อสดและเครื่องในอีกทั้งยังมีเหล้าขาวสองสามขวดติดมาด้วย กับข้าวจากกับข้าวมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่เครื่องในเหล้ายาปลาปิ้งสุราเป็นสิ่งไม่ดีเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้เรามีขาย เด็กหนุ่มคนนั้นร้องบอกทั้งยังไม่ได้ดับเครื่องรถไอ้นนท์หันขวับทิ้งจานข้าวและปรีเข้าหาเด็กหนุ่มคนนั้นทันทีพอเข้าไปถึงก็กระชากถุงเนื้ออย่างแรง แล้วมันก็ทำในสิ่งที่ไม่ว่าใครที่ได้พบเห็นก็ต้องตกตะลึง ไอ้นนท์นั่งยองๆขบกินเนื้อสดและเครื่องในนั้นอย่างอร็ดอร่อย มันไม่สนใจสายตาหลายคู่ทั้งไอ้คำปันและคนงานที่มองดูอยู่อย่างหวาดหวาด ไอ้นนท์ มึงเป็นอะไรวะมึงเป็นบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย ไอ้คำปันร้องถามพลางเดินเข้าไปหาด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัวไอ้นนท์หันขวับมามองตาขวางพร้อมกับตวาดเสียงดังจนต้องถอยกรูดอย่างตกใจ
อย่าเสือกเรื่องของกูอย่าเสือก เอออย่ามายุ่งกับกู กูหิว
เสียงพูดคุยดังอื้ออึงพวกคนงานที่ได้ยินเสียงเริ่มตื่นและเดินเข้ามาดูเหตุการณ์บางคนถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นบางคนก็พูดกันว่าอาการแปลกๆของไอ้นนท์นั้นเกิดจากผีเข้าผีสิง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เสียงของลุงแอมที่เอ่ยถามขณะเดินเข้ามา และเมื่อแกเห็นกิริยานั้นของไอ้นนท์นั้นก็ถึงกับโพร่งออกมาอย่างสงสัย แกยืนมองอยู่ครู่หนึ่งก็ก้าวเข้าไปนั่งยองๆลงเบื้องหน้าไอ้นนท์ ที่บัดนี้เคี้ยวกินเนื้อสดๆอย่างอร็ดอร่อย เสียงคางอย่างเปรมปรีแสนสุขของไอ้นนท์นั้นบ่งบอกได้ว่า มันพอใจกับรสชาติของเนื้อสด และเครื่องในที่ส่งกลิ่นคาวคลักคลุ้งเพียงใด
เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรวะไอ้นนท์หืมบอกลุงมาสิ
ลุงแอมถามเสียงเรียบแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆไอ้นนท์ไม่ได้แสดงท่าทีสนใจแกเลยแม้แต่นิดเดียว มันยังคงก้มหน้าก้มตาขบกัดกินเนื้อสดอย่างอร็ดอร่อย
อืมดูท่าจะไม่ใช่ไอ้นนท์สินะแล้วมึงเป็นใครล่ะฮะตอบกูมาสิ
พอจบประโยคคำถามของลุงแอมไอ้นนท์ก็หยุดกึกหันมายิ้มน่ากลัวให้กับแกก่อนที่จะหัวเราะในลำคอเบาๆลุงแอมมองไอ้นนท์นิ่งก่อนจะลุกขึ้นช้าๆแกเดินมาถามไอ้คำปันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไอ้นนท์จึงเป็นเช่นนี้ไอ้คำปันตั้งสติและเล่าเรื่องทุกอย่างให้แกฟังโดยไม่ปิดบัง พอลุงแอมฟังจบก็ถามว่าไปทำธุระกันตรงไหน เขาก็ชี้มือชี้ไม้ไปยังตีนเขาที่พวกเขานั้นเข้าไปปลดทุกข์กัน และเมื่อลุงแอมทราบแกก็ถอนหายใจยาวหน้าถอดสีในทันที
เออ ทำไมถึงเข้าไปที่นั่นกันตรงอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมพวกมึงไม่เข้าไปกันวะ หาแต่แนวยากให้กู
ไอ้คำปันสงสัยในคำพูดของลุงแอมจึงได้เอ่ยถาม แกถอนหายใจแล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยมีผีปอบอาละวาดเป็ดไก่และสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านพากันล้มตายเป็นจำนวนมากรวมไปถึงคนที่ร่างกายเจ็บป่วยอ่อนแอก็ตายไปแบบปัจจุบันทันด่วนนั่นสร้างความหวาดหวั่นให้แก่คนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก หมอธรรมในหมู่บ้านบอกว่าเป็นฝีมือของผีร้ายที่ข้ามมาจากฝั่งลาวซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านนี้เพียงแนวเขากั้นเท่านั้น พิธีกรรมจับและกักขังจึงเริ่มขึ้นหมอธรรมจับปอบตนนั้นขังเอาไว้ในหม้อดินแล้วเอามาฝังเอาไว้ณที่ตีนเขาที่พวกเองไปปลดทุกข์กันตรงนั้นแหละตั้งแต่นั้นเหตุการณ์ความน่าสะพรึงกลัวของหมู่บ้านก็เงียบสงบลงดังเดิม และเหตุผลที่หมอธรรมเอาหม้อดินมาฝังไว้ตรงนั้นเพราะหวังว่าจะให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยกักขังผีร้ายเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง และลุงแอมก็คือหนึ่งในลูกชายของหมอธรรมคนนั้นด้วย ดังนั้นการเอาสิ่งไม่ดีมาฝังไว้บริเวณที่ของตนก็เป็นการดีเพราะจะได้ไม่มีใครเผลอไปทำร้ายหม้อดินขังปอบโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ตัวลุงแอมนั้นแรกๆก็กลัวและเป็นกังวลเป็นอย่างมากแต่เนื่องด้วยเหตุการณ์มันผ่านมามากกว่า ยี่สิบ ปีโดยไม่มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นแกจึงวางใจ แต่ทุกครั้งแกก็จะกำชับคนงานว่าอย่าย่างกรายเข้าไปในบริเวณป่านั้นหากไม่จำเป็นเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่หม้อดินขังปอบใบนั้น และคนงานที่มารับจ้างลุงแอมก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี แต่ไอ้คำปันกับไอ้นนท์นั้นเป็นเด็กรุ่นหลังไม่เคยรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและไม่มีใครบอกกล่าวห้ามปรามเกี่ยวกับป่าตีนเขาตรงนั้นเลย จึงได้พากันเข้าไปโดยไม่รู้เรื่องรู้ราว และเหตุร้ายก็เกิดขึ้นดังที่เห็น ลุงแอมเล่าจบก็เดินไปขอยืมรถเด็กส่งเนื้อพร้อมกับกำชับว่าให้ทุกคนดูไอ้นนท์ไว้อย่าให้เตลิดหนีไปไหน แกจะไปตามหมอธรรมมาจัดการพอได้ยินแบบนั้นไอ้นนท์ก็มีท่าทีหวาดกลัวและเตรียมจะวิ่งหนีแต่ก็ยังช้ากว่าผู้ชายที่มารับจ้างตัดข้าวโพดพวกเขาพุ่งเข้าไปจับตัวไอ้นนท์เอาไว้ได้ทันการลุงแอมรีบขี่รถออกไปอย่างรวดเร็วระหว่างนั้นไอ้นนท์ก็ดิ้นรนขัดขืนพร้อมกับแหกปากร้องดังลั่น แรงของเด็กหนุ่มอายุยี่สิบปลายๆ ดิ้นทุรนจนคนงานพากันจับแทบไม่อยู่ไอ้นนท์แหกปากร้องด่าทอคนพวกนั้นด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วจู่ๆมันก็เปลี่ยนกิริยาไปกลายเป็นไอ้นนท์คนเดิมพร้อมกับอ้อนวอนว่าให้ช่วยมันด้วยมันกลัวเหลือเกิน ฉับพลันนั้นก็เปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราดหัวเราะด่าทอเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้นนท์ที่ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าสงสารอีก อาการที่เปลี่ยนไปมาของไอ้นนท์นั้นทำให้ไอ้คำปันทั้งสงสารทั้งหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุจะสามสิบในอีกไม่กี่เดือนก็เพิ่งเคยพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าต่อตาเป็นครั้งแรกครู่ใหญ่ลุงแอมก็กลับมาพร้อมกับชายคนหนึ่งไอ้คำปันจำได้เลยว่าเขาคือลุงเล่หมอธรรมประจำหมู่บ้าน และยังเป็นพี่ชายของลุงแอมอีกพอมาถึงลุงเล่ก็ตรงเข้าไปหาไอ้นนท์ในทันที และเมื่อไอ้นนท์เห็นหน้าพร้อมกับสิ่งที่ถืออยู่ในมือของแกไอ้นนท์ก็ดิ้นรนร้องออกมาอย่างเกรี้ยวกราด
ไม่ไม่กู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 ไม่กลับไปอยู่ในนั้นน่ะอย่าทำกู อย่า
แต่ลุงเล่ก็ไม่สนใจที่จะฟังคำขอร้องของไอ้นนท์แต่อย่างใด แกนั่งลง วางหม้อดินที่ถือไว้ตรงหน้าจากนั้นก็ควักมีดเล่มเล็กๆขึ้นมาท่องคาถาแล้วจ่อปลายมีดจิ้มลงตรงหว่างคิ้วของไอ้นนท์มันร้องโหยหวนขอร้องอ้อนวอนอย่างน่าเวทนา และครู่เดียวก็สลบลง ปิดตาสลบสลายอ่อนเปรี้ยเหมือนคนไม่มีกระดูก ลุงเล่ลากปลายมีดไล่จากหน้าผากของไอ้นนท์ไล่ลงมาเรื่อยๆผ่านไล่ลงมาจนกระทั่งถึงปลายเท้า แล้วมีดก็เคาะกับปากหม้อเหมือนตั้งใจจะสลัดอะไรสักอย่างที่ติดกับมีดให้ร่วงลงไปในหม้อ
นำไปฝังที่เดิมคงจะไม่เข้าท่าซะแล้วแล้ววะเดี๋ยวลุงจะเอาไปด้วยจะได้ไม่มีใครเผลอทำให้มันหลุดออกมาอีก
ลุงเล่บอกพลางเดินไปที่รถลุงแอมก็รู้หน้าที่ขี่รถกลับไปส่งลุงเล่ที่บ้านครู่ใหญ่ไอ้นนท์ก็ตื่นขึ้นไอ้คำปันก็เลยได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้นนท์ตั้งสติได้ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ไอ้นนท์เล่าว่าพอแยกย้ายกันไปก็ตรงรีบไปยังข้างต้นไม้ใหญ่เพราะปวดท้องมากระหว่างกำลังปลดทุกข์อยู่จู่ๆก็มีลมพัดเข้ามาวูบใหญ่ และยังไม่ทันที่จะได้สงสัยอะไรไปมากกว่านั้นจู่ๆก็เห็นเงาดำๆยืนจ้องมองอยู่หลังต้นไม้แล้วเงานั้นก็พุ่งเข้าใส่มันในทันที ไอ้นนท์บอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทุกเหตุการณ์ที่เป็นไปมันรู้ตัวทุกอย่างแต่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มันพยายามร้องขอให้คนช่วยแต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนกระทั่งหมอธรรมมาช่วยจึงได้กลายเป็นอิสระ จากนั้นก็พากันกลับบ้านในทันทีและเมื่อถึงบ้านก็ถูกทั้งพ่อทั้งแม่ตำหนิเป็นการใหญ่ บอกว่าทำอะไรไม่รู้จักคิดไม่รู้จักถามจะทำธุระส่วนตัวทำไมไม่ถามผู้ใหญ่ว่าสามารถกระทำตรงไหนได้บ้างนี่ดีนะที่พ่อหมอช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน มิเช่นนั้นเหตุการณ์เลวร้ายเหมือนดังเช่นในอดีตคงกลับมาอีกครั้งเป็นแน่ และสาเหตุที่ผีปอบนั้นหลุดออกมาได้ คงเพราะไอ้นนท์ไปยืนฉี่ตรงบริเวณที่ฝังหม้อดินของมันเอาไว้หลังจากนั้นทั้งสองก็เข็ดกับเรื่องแบบนี้ไปตลอดชีวิต ครั้งต่อไป จะปลดทุกข์จะหนักหรือเบา คงต้องถามไถ่ให้ครบถ้วน และละเอียดเสียหน่อยแล้ว